ห้องครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่า อ่าให้เวลาเราไปเรียนอะไรกันมา อ่าอังกฤษใช่ไหม ข้าวเรียนอังกฤษข้าวนี้เรามาเรียน คณิตศาสตร์ อ่ามาเรียนคณิตศาสตร์ พูดถึงคณิตศาสตร์เรามีเกมมาเล่น ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียน เกมมีชื่อว่า ประวัติของคณิตศาสตร์ อ่ะก่อนจะเริ่มเกมไปดูกติกาก่อน อ่ะอ่านกติกาพร้อมกัน
ให้นักเรียนอ่านตามที่ครูกำหนดและหาคำตอบที่อยู่
โอ้ โอ้ สงสัยเรียนอังกฤษมากเลยนะ อ่านอ่านไม่พร้อมกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ครูบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านคำถามที่ครูกำหนดให้และตอบคำถามที่อยู่ภายในวงกลม ที่ครูกำหนดไว้และยกมือขึ้นตอบ เหมือนที่เกมนะใครไวใครได้โอเคไหม อ่ะ อ่านโจทย์ก่อน เอามือจับหัวไว้เอามือจับหัวไว้ เขาบอกว่าหาตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะอ่ะ จำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างนึกเลย ลองหาดูนะ จำนวนเฉพาะ ใบให้สองตัวเดียวพอ อ่ะ หนึ่ง สอง ยกมืออ่ะแปม
ห้าสิบสอง ใช่ปะ
อย่าลืมนะ
ไหนห้าสิบสองวะ
ต้องเหมือนกันทั้งสองวงนะ ถ้าวงนี้มีวงนี้ก็ต้องมีถึงจะถูก
มี
อ่าเขาบอกว่าให้เหมือนกัน
มีมีค่ะ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยัน
ห้าที่สองเหรอ
มั้ง
ห้าที่สองให้จำนวนเฉพาะไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะเราหันไปถามครูที่มาดูครูสอนนี้ห้าที่สองใช่จำนวนเฉพาะไหมครับครู
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ายังไม่ถูก
อะไรอ่ะ
เอาเลยจับผมไว้ หนึ่งสองยกมือ นิ้วสองอ้าวไหนสองอ่ามี นี่กับนี่อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไป หนึ่งคะแนน ข้อต่อไป ให้ หาตัวเลขที่สามารถถอดรากที่สองได้ เอาเรียนไปแล้วนะ รากที่สองถอดรากที่สองอ่ะ หนึ่งสองสาม ยกมือ อ่ะปวิน
ยี่สิบห้าใช่ไหม
อ่ะยี่ห้าของวงวงไหนก่อน
วงแรก
วงแรกอ่ะยี่ห้าวงนี้มียี่ห้าไหม
มี
ตรงไหน
ข้างบนค่ะ
ข้างบน
อ่ะนี่ ผมครับยี่ห้าใช่ถอดรากที่สองได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ถูกต้อง บวกหนึ่งคะแนนนะครับ มีตัวอื่นอีกไหมอ่ะ ให้โอกาสโอกาสอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองยกมืออ่ะไปโพสไปโม
สี่
สี่ อ่ะกูเห็นในโมแล้วตรงนี้มีไหมมีสี่ไหมครับไหน อ๋ออยู่นี่แอบอยู่นี่อ่าสี่รากที่สองของสี่คือเอ้ยรากที่สองของสี่คือสองถูกต้อง ข้อต่อไป เมื่อกี้มีรากที่สองแล้วอันนี้เขาบอกว่าให้หารากที่ สาม เร็วเลยนะหานะเขามีทั้งสองวงนะครับหนึ่งสองยกมือ ยกกันเต็มเลยยกกันเต็มห้องอ่ะ
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดไหนครับแปดสิบเอ็ดอ่ะตรงนี้แปดสิบเอ็ดตรงนี้ตรงไหนอ่ะแปดสิบเอ็ด รากที่สามของแปดสิบเอ็ดคือ คืออะไร สามไหมครับถูกไหมครับอาจารย์ถูกไหมครับ
ไม่ถูกค่ะ
อ่า ไม่ถูกนะครับ คนต่อไป ให้ได้แล้วยกมือ อ่ะ เก้า รากที่สามของเก้าเหรอครับ ในนี้มีเก้าไหม อืมมองไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเก้าจริงเหรอ
ในนี้เหรอ อันนี้
เก้า
อ๋อนี่ กูเป็นคนทำไหมเนี่ยอ่ะ ถูกไหมครับ อาจารย์ถูกครับ
เก้าก็ยังไม่ถูกค่ะรากที่
อ่ายังไม่ถูกยังไม่เข้าสู่บทเรียนทบทวนครั้งที่แล้วเราเรียนการหาอะไรไปครับของปริซึมเอ้ยของปริซึมครับ คิวภาพใช่ไหมอ่าวันนี้เราจะมาหาปริมาตรกันอ่าปริมาตรนี่สูตรปริมาตรคือ
พื้นที่ฐานคูณสูง
อ่า มาพื้นที่ฐานคูณสูง เรา มาทำไปพร้อมกัน อ่าเราทำไปพร้อมกัน จากรูปนะครับรูปแรกเขาให้มาเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า ครูขอไปวาดรูปนะครับเราดูรูปตัวนะอ่า ข้อหนึ่งมีที่ทำให้เลย อ่าสูตรมีอยู่ว่า
เค
เอ้ยสูตรหาปริมาตรมีอยู่ว่าอะไรครับ
พื้นที่ฐานคูณสูง
เออ นี่ นี่ อืมอ่ะ เราจะหาไปทีละ step step แรก เราไปหาพื้นที่ฐานกันก่อน อ่ะรูปแรก ฐานของเราเป็นรูปอะไรครับ
สามเหลี่ยม
ใครสามารถตอบผมได้บ้างว่าพื้นที่สามเหลี่ยมสูตรคืออะไร
หนึ่ง
เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง
หนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณด้วย อย่าลืมนะครับ อันนี้คือแค่สูตรของพื้นที่ฐานนะ ต่อไปก็คือเราต้องเอาอันนี้ลงมาด้วยก็คือความสูง อ่ะ มาดู ในวงเล็บก่อน เศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน ฐานของเรามีความยาวเท่าไหร่ครับ แปดเหมือนกันอ่าแปด สูงล่ะความสูงของรูปสามเหลี่ยมคือ
ห้า
ห้าอ่า และความสูงของปริซึมมีความเท่าไหร่ อ่าสิบห้า อ่าทำในวงเล็บก่อน สองสามารถตัดแปดได้ไหมครับ อ่าตัดเลยสอง สองหนึ่งสองสองอะไรได้แปด สองสี่แปดอ่า สี่คูณห้าเป็น
ยี่สิบ
คูณอีกหนึ่งเป็น
ยี่สิบ
แล้วก็คูณด้วย ห้า ยี่สิบคูณสิบห้าเป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่สามร้อยอ่า มาข้อที่สอง อ่ะให้นักเรียนลองทำให้นักเรียนลองทำข้อที่สองดู ให้เวลา สองนาทีพอ ให้เราสองทีครับ อ่ะ ขอตัวแทนหนึ่งคนดีกว่าครับอ่าเสร็จได้เสร็จกันเรียบร้อยแล้ว อ่าใครจะออกมาทำให้เพื่อนๆดู บวกหนึ่งคะแนน ขอหนึ่งคน บวกหนึ่งคะแนนนะ บวกสองก็ได้อ่ะ แจกกันรัวๆ อ่าใครจะออกไหมอ้าวไป ไปคนจะออกนะครับตบมือให้เพื่อนหน่อย ทุกคนต้องกล้าแสดงออกนะครับ อ่า ดูเลย อ่ะ ด้านคูณด้าน
ลงที่ฐานก่อน
ไอ้รูปเป็นรูป ฐานเป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยมอะไร
ที่ฐานก่อน
อ่า
คูณสูง
อ่าฐานคูณสูงนะครับ เพื่อเขียนแบบย่อ ไม่ย่อเกินนะครับ อ่า สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคือ
ด้าน
อ่าด้านคูณด้าน และอย่าลืมคูณความสูงของปริซึมด้วยนะครับ อ่า อ่า ถูกไหมครับ
ถูก
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย เก่งมากอ่ะในเมื่อ นักเรียนเข้าใจแล้วครูก็มีใบงานมาให้ทำเหมือนเดิมอ่า ใบงานของเรา ดูอ่า ครูจะให้นักเรียน จับกลุ่มห้าคน แต่ละกลุ่มจะได้ใบงานที่ไม่เหมือนกันอ่าครูจะกำหนดให้ รูป ปริซึมมาให้แล้วก็ให้นักเรียนแสดงวิธีทำหาปริมาตรออกมาแล้วก็ระบายสี พอระบายสีเสร็จให้นักเรียนตัดตามนี้เลย แล้วคาบต่อไปเราจะมาทำ กล่องกัน เห็นไหม อ่ะ อันนี้คือครู จับกลุ่มมาให้เลยนะครับเพราะเด็กๆนั่งเป็นกลุ่มไว้อยู่แล้วก็คือกลุ่มก็ตามนี้เลย
We have the top anti-intelligence equipment in the world. Real.
อ่ะถ้าพร้อมแล้วมีสีกันมาไหมอ่า มีสีกันมาใช่ไหมครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็สามารถระบายสีได้เลย สีนะครับอย่าลืมระบายสีด้วยเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมา ตัดทำกล่องกัน เดี๋ยวครูจะเอากาวกับอันนี้มาให้เป็นการตัดกรรไกร เสร็จไหมครับ เสร็จแล้วเหรอโอเคถ้าเสร็จแล้วก็ เก็บไว้ที่กลุ่มตัวเองก่อนนะคราวหน้าเราก็จะมาทำกันต่อโอเคครับ หน้าห้อง หน้าห้อง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ